สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องตุ๊กตาก็อยู่ที่เดอะซีซั่นนะคะ ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งวันนี้พากันมานั่งท่าที่จะไปเข้าห้างและพากันไปกินข้าว แต่ว่าตอนนี้คือเข้าห้านค้าประมาณ บ่าย 1 โมง 50 บ่าย 1 โมง 30 แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันฮอด ก็เลยพากันมานั่งท่าก่อน ซึ่งบอกเลยว่าพวกเราคือกระโปงแฮง พากันแบบเป็นเด็กกระโปงแฮงพากันแบบเข้ามาแบบเป็นเด็กกระโปงขนาด
นั่งรอ
อันนี้พี่ปูนะคะ
ปูนาจ้า
เป็นสาวแล้วนะคะปิงอู้กล้องงาม
เป็นสาวแล้วน่ารักบ่ โสดเด้อค่ะโสดเด้อ
อ่ะโสดเดออาเซียมา
โสดอาเซียอ่ะกำลังสิสวยเลย
กำลัง
มีแฟนถามมันก็
เมื่อกี้กำลังจะได้แล้วแต่ว่าโสดเดออาเซียมา
กำลังสิสวยแล้วถ้าไม่ถึงนี้ใครจะสวยแล้วนะสวยแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
กำลังจะสวยแล้ว
โอเคค่ะ
เหลืออีก5
เดี๋ยวใครที่อยากเบิ่งคลิปเตรียมไปเบิ่งสามารถไปเบิ่งใน YouTube ได้เด้อเดี๋ยวเต็งขอตัวลาไปก่อน วันนี้เอ้ยน้ำเพชรลอนผมให้ อันนี้เสื้อเอ้ยปู อันนี้เป็นเสื้อของเอ้ยปู อันนี้เป็นกระเป๋าเอ้ยน้ำเพชร อันนี้กระเป๋าพี่น้ำเพชร เสื้อเอ้ยปูส่วนหนู ไม่มีอะไรที่เป็นของหนูเลย นอกจากตัวหนูเองแค่นี้แหละ นี่กินไฮจุดหอม ปากคือแร่แท้ ได้กินแค่นี้ จูบแบบสุดลมหายใจได้กินแค่นี้ จูบแบบสุดลมหายใจแล้วได้กินแค่นี้ ບໍ່ມີຮອດຫອຍ แม่ค้าหลอกกัน แม่ค้າຕົວະຂາຍອະ. ປ້າ ໂຕນີ້ໂຕບັກໃຫຍ່. ວ້າວ. Delicious Delicious นะคะ It destroy Love food Love food was Oh my god. Why Why is so hard แบบนี้ ເຂົ້າເຕັມເລີຍ. <gasps> ดูทรมานดีเนาะ แต่มันก็เป็นอะไรที่ทรมานมากจริงๆ ค่ะ ว้าว แค่นี้ คือหอยจำนี่ ข้างในแค่นี้ หอย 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 หอย.
โอ้ my god ฮะ แค่นี้ หอยคือจอยแท้ ไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยนี่ หอยซ้ำนี่ เธอแล้วตัวมันใหญ่มากเลยนะ ดูเหมือนอ้วนเนาะแต่ออกมา อื้อหือ มีแต่กระดูกเอ้ยหอยไม่มีกระดูกลืม ดูดอมมือจนบาน บ่กินละ อิ่มละ
วันนี้หนูขอแต่งตัวเป็นสาวสวยหนึ่งวันนะคะ วันนี้พวกหนูนะคะอยู่ที่กรุงเทพนะคะเดอะซีซั่นเด้อค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราพากันมากินชิปุชิปุชิอีหยังกับบ่ฮู้ ญี่ปุ่นว่าซ่านอะไรทุกคนเนาะ มื้อนี้พากันมาประมาณสี่คนเด้อทุกคนเด้อ มีสาวเวียดนามหนึ่งคน สาวไทยใหญ่หนึ่งคน แล้วก็สาวลาวสองคนเด้อทุกคนเด้อ ตรงๆเลยว่าเป็นคนที่บ่ค่อยมักกินแบบนี้เลยทุกคน เพราะว่าเป็นคนที่บ่มักกินปลาดิบหั้นนะทุกคน เป็นคนที่บ่มักกินดิบเลย ถ้าอีหยังที่สุกนี่โอเค กินได้ ฮับได้ แต่ถ้าอีหยังที่มันดิบนี่กินบ่ได้ แต่มื้อนี้เฮาเอาผมหน้าม้าลง เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดให้หน้าตาเฮาเข้ากับสถานที่ กับการมากินอันนี้น้อยนึง คือคนญี่ปุ่งญี่ปุ่น แต่หน้ายาวแคทแลดบ่คือเลยแม้แต่น้อยเดียว แซ่บบ่แซ่บเบิ่งจากหน้าตาก่อนทุกคนเอ้ย บอกได้เลยว่า บ่ค่อยมักทุกคน แต่ว่าก็พอกินได้เด้ทุกคนเนาะ พอกินได้ ความจริงแล้วของการมากรุงเทพเทื่อนี้ มื้อนี้หั้นนะ อีแม่บ่ฮู้ อีพ่อก็บ่ฮู้เด้ทุกคนเนาะ ถ้าฮู้นี่เพิ่นก็คือสิบ่เว้าหยังดอกมั้ง มื้อนี้ก็เฮ็ดคือว่าตัวเองเป็นผู้สาวซะได้ แต่ความเป็นจริงนะคือเด็กน้อยแหละทุกคน คือเด็กบ่ทันใหญ่ คือเด็กน้อยบ่ทันฮู้โคงฮู้ความ บางทีอายุหลายซื่อๆ แต่ว่านิสัยสมองยังคือเด็กน้อยอยู่ได้ แต่ว่ามื้อนี้พวกเอื้อยเพิ่นจับแต่งโตทุกคนเอ้ย เสื้อก็เสื้อเอื้อยปู ชุดก็ชุดเอื้อยปู และที่สำคัญก็คือถุงกระเป๋าก็ถุงกระเป๋าเอื้อยน้ำเพชร เอื้อยน้ำเพชรรีดผมให้ ลอนผมให้ ซึ่งน้องตุ๊กตาก็มีแต่โตของตัวเองนี่แหละที่เป็นของน้องตุ๊กตาเอง นี่ได้ นี่เป็นเอื้อยปูกับเอื้อยน้ำเพชร บอกเลยว่าพวกเฮาพากันมาเฮียนอยู่ไทยนี่ก็เข้าปีที่ 3 แล้วเด้อทุกคนเด้อ อีก 1 ปีก็จบแล้ว ถ้าจบกันแล้วก็คือสิได้แยกย้ายกันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไผมันเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นเอื้อยลีบ่ เอื้อยลีสาวเวียดนาม น้องตุ๊กตานี่สาวไซสมบูรณ์ เอื้อยปูสาวจำปาสัก พี่น้ำเพชรสาวไทยใหญ่นะคะ หน้าตาพวกเฮาก็จะแบบแตกต่างกันออกไปแต่ละประเทศ และทุกคนบ่ต้องถามถึงราคาที่พากันมา พากันมานี่ก็ถามว่าราคาเข้ามานี่แพงบ่ ก็แพงเติบเด้ทุกคน แต่ว่าโดนๆพากันมากินแบบนี้เทื่อ น้องตุ๊กตาเองก็บ่เคยมากินแบบนี้ดอก ปกติก็กินฮ้านทั่วๆไป ราคาบ่พงบ่แพง บอกเลยว่ามื้อนี้ม่วนหลายเด้อ ขอบใจหลายๆ